มันหงอม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะก็ เป็นคลิปแรกของเราเลย เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬกัน เป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย เนาะ เป็นจังหวัดที่เราไม่เคยไปและเราก็ อยากไปสักครั้งหนึ่ง เราก็เลย จริงๆวางแผนอะจะไปเที่ยวถ้ำนาคา แต่ บึงกาฬเขาก็ไม่ได้มีแค่ถ้ำนาคาไง เขายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นอีกด้วย เราก็เลย วางแผนไปบึงกาฬสัก 2-3 ที่ เราก็เลือกใช้สายการบิน สีแดง สายการบินหนึ่งเนาะ ช่วงที่เราไปก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาว 4 วัน ทีนี้เรา จองเครื่องไปก็นั่งเครื่องจากดอนเมืองไปลงที่อุดร แล้วก็นัดกับเพื่อนอีก2คน เพื่อนอยู่ขอนแก่น แล้วเพื่อนก็ไปรับจากขอนแก่น แล้วก็ไปที่บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เราไปพักที่บึงโขงหลงกันก่อนค่ะ จริงๆเราพักบึงโขงหลง2คืน เพราะว่าวันแรกอะ กว่าจะไปถึงบึงโขงหลงก็เย็นแล้ว ทีนี้ก็วันนั้นก็โหฝนตกหนักมากเลย ไปถึงอะแบบ ตกแบบหนักมาก แล้วก็หา แบบร้านอาหารตามสั่งกินกันแหละ ตรงหน้าห้องพัก เขามี เป็นหมูกระทะ เป็นชาบู เป็นอะไรแบบเนี้ย แต่เราก็ สั่งตามสั่งมากิน เพราะว่าคนมันเยอะ แล้วก็ของมันก็เริ่มหมดแล้วด้วย เขาบอกว่าเขาอะไม่ได้ กะมาว่า คนมันจะมาเยอะขนาดนี้ไง ทีนี้พออีกวันนึงเราก็ ไปถ้ำนาคากัน แต่ว่าก่อนที่จะไปถ้ำนาคา เราก็จอง คิวเข้าถ้ำมาก่อน เราจองผ่านแอป QQ มา เสร็จแล้วก็ติดต่อพี่ไกด์ เพราะว่าการมาขึ้นถ้ำนาคาต้องมีไกด์นำทางมา สำหรับกลุ่มเราก็ มีสมาชิกด้วยกัน 5 คน แล้วก็นัดกับพี่เขาไว้ตรงทางขึ้นของถ้ำนาคา 7 โมงเช้า วันนั้นฝนตกด้วย ใจนึงก็คิดว่ามันจะขึ้นได้ไหมนะ แต่พี่เขาบอกว่าไปได้ไปได้ เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดถ้ำนาคามาเขาไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้เลย คือฝนตก ส่วนใหญ่จะเจอแต่แดดร้อนไง เราก็ จ่ายค่าบัตรเข้าชมถ้ำนาคาเสร็จเราก็เริ่มเดินมาที่ถ้ำนาคากัน ออกเดินทางกันมานะคะ ก็สำหรับ ถ้ำนาคานะคะ ก็ มันจะอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกา คือเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่ประมาณปี 2563 ที่เขาค้นพบเจอถ้ำนาคานี้ ซึ่งถ้ำเนี้ย แบบเรามาเห็นแล้วเราก็ยังแบบ ทำไมมันแบบมหัศจรรย์จังเลยอะ แบบทุกจุด หินมันแบบ มีลักษณะคล้ายแบบ เกล็ดพญานาค หัวพญานาคหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบทุกจุดเลยอะ แล้วก็ที่นี่เขาก็ยังแบบมีความเชื่อเรื่องของพญานาคด้วย แล้วก็ที่เราไปพักที่บึงโขงหลงอะเขาก็ประมาณว่า เป็นที่อยู่ของพญานาคอะไรประมาณนั้น สำหรับเส้นทางเดินตามธรรมชาตินี้นะคะ ก็จะมีหลายจุดให้เราแวะเลย เห็นไหม แบบมีลักษณะเหมือนเกล็ดพญานาคจริงๆ คือแบบก็ตามตำนานของ ที่นี่ของคนจังหวัดบึงกาฬเขาก็จะเชื่อกันเรื่องพญานาคที่แบบถูกจองจำ ไว้ แบบ เหมือนโดนคำสาปแล้วก็ถูกจองจำไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบคนเขามาค้นพบ แล้วก็มีข่าวออกมาแบบ จนเป็นที่โด่งดังอ่ะ แต่ว่าถ้ำเนี้ยเขาถูกค้นพบประมาณแบบช่วงโควิดพอดี ทีนี้มันก็แบบเราก็เล็งไว้ประมาณสัก2ปีที่แล้วว่าเราจะมาที่นี่ แต่ก็วางแผนไว้2ปี จนไม่ได้มาสักทีจนแบบปีเนี้ย มันแบบจังหวะมันลงตัวพอดีวันหยุด การเดินทางสะดวกสบายพอดีชวนเพื่อนเพื่อนก็ไปด้วย ก็เลยมีโอกาสได้มาแต่มาช่วงวันหยุดมันคนมันเยอะไปหน่อย มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยจะสนุกสักเท่าไหร่ แต่ว่า มหัศจรรย์มากจะบอกให้แบบว่าแบบบรรยากาศอะไรเงี้ย ตอนที่ไปเห็นไหม มีหมอกด้วยเพราะว่าฝนตกตลอดเลย ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด แต่ก็ดีนะ มาเที่ยวหน้าฝนอะ มันไม่ร้อน แต่มันก็จะแบบเฉอะแฉะหน่อยแหละ แต่ว่าบรรยากาศมันจะเขียวๆ ต้นไม้มันก็จะเขียวๆ แล้วก็ตอนที่เราแบบเดินไประหว่างทางเนี้ย เนี่ยตรงจุดชมวิวตรงเนี้ยเราก็จะแบบ ได้เห็นหมอกด้วย สำหรับทางเดินก็จะเป็นแบบขั้นบันได ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขั้นบันไดไปตลอดเลยจนถึงจุดชมวิวข้างบนจนถึงตรงที่เราจะลงไปจุด Highlight ของเขา ก็จะเป็น ลำตัวพญานาคที่ มีอยู่ในรูปที่เพื่อนๆเห็นตามแบบรูปอะไรเงี้ย นั่นแหละเป็นจุด Highlight ของเขาเลย แต่มาแล้วก็ขนลุกจริงๆนะ คือแบบ มันเหมือนทุกตรงจริงๆมันเป็นเมืองแห่งพญานาคจริงๆอะที่เนี่ย แล้วก็เป็นเมืองที่แบบธรรมชาติยังสมบูรณ์ ด้วยความที่เขาเป็นจังหวัดที่เพิ่งเกิดใหม่ด้วย คือจริงๆบึงกาฬเขาเป็นจังหวัดที่แยกออกมาจากจังหวัดหนองคาย เขาเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคายแหละ แล้วก็ อาจจะอยู่ไกลจากตัวจังหวัด หลายหลายกิโล เป็นร้อยกิโลอ่ะ แล้วก็ที่บึงกาฬเขาก็ มี ส่วนราชการครบอยู่นะ ใช่เขาก็เลยแยกมาเป็นอีกหนึ่งจังหวัด ตรงนี้จะเป็นจุด Highlight คือจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนลำตัวพญานาค ทางลงอ่ะ มันจะเป็นทางแคบๆ แล้วก็จะมีต้นไม้แบบ งอกออกมาตามซอกหินต่างๆอ่ะ เรามาหน้าฝนต้นไม้มันก็เลยเขียวๆ มันจะมีแบบพวกมอสพวกอะไรด้วย มันสวยดี ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ ชอบมากกว่า ช่วงหน้าแล้ง ก็เดินไปเรื่อยๆ ก็จะมีจุดที่เป็น Highlight ที่เป็นลำตัวพญานาคสองตัว ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนลำตัวพญานาคสองตัวที่แบบมันจะขดกันอยู่เห็นไหม ตรงนี้เป็นจุด Highlight เลยที่ พี่ไกด์เขาบอกมา จริงๆเขาห้ามเอามือไปจับนะ อันนี้เราไม่ได้ไปโดน หินเขาหรอกแค่ เอาไปใกล้ๆเฉยๆ มุมกล้องมันทำให้ดูเหมือนไปจับแต่ว่าไม่ได้จับหรอก ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติอะเนาะก็ต้องรู้กฎ ระเบียบเขาด้วย เราจับคนนึง เราไม่ได้จับคนเดียวไง คนอื่นมาเขาก็จับจับจับกันด้วยอะไรเงี้ย มันอาจจะ หินตามธรรมชาติ ถ้าเกิดเราไปจับอะมือเรามันจะมีแบบพวกสารอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะไปทำปฏิกิริยากับหิน มันอาจจะทำให้ พวกต้นไม้หรือพวกแบบ ธรรมชาติอะ มันอาจจะ ไม่ขึ้นมาก็ได้ ทำให้มันเสียความเป็นธรรมชาติไป ตรงนี้เขาจะบอกว่าเหมือนกับประตูของเมืองลับแล เขาบอกว่ามีคนเล่าให้เขาฟังว่าตามตำนานอะ คือช่วงวันเข้าพรรษาวันพระ ก็จะมีแบบพวกข้าวตอก ปลิวออกมาตามช่องนี้ เหมือนแบบคนที่เมืองลับแลเขากำลังทำบุญอยู่แล้วเขามีข้าวตอกมา ตรงนี้เป็นจุดที่ พี่ไกด์อะเขาพามาอีกจุดหนึ่งซึ่ง จะเป็นเหมือนลำตัวพญานาคซึ่งมีเกล็ดที่ใหญ่มาก แล้วก็จะไม่ค่อยมีคนเดินเข้ามา เพราะเขาจะไปจุด Highlight อื่นๆ กันมากกว่า นี่เห็นไหม มันจะเป็นแบบเหมือนเกล็ดพญานาคแบบเกล็ดใหญ่ๆอ่ะ สวยนะ สวยมาก แต่ก็ น่าแบบมหัศจรรย์มากที่แบบธรรมชาติมันสร้างสรรค์ไว้แบบนี้ แล้วก็จะต้องมารวมกันอยู่ที่นี่ด้วยที่มันแบบโอ้ มันเหมือนทุกจุด ต่อไปเราจะเดินไปที่ หัวพญานาค แล้วก็ถ้ำหลวงปู่วังกัน เราจะเดินผ่านลานหินอันนี้ ซึ่ง แบบ หินอะมันจะมีลักษณะคล้ายเกล็ดพญานาค เหมือนมากๆ เดี๋ยวคอยดูนะเดินไปอีกสักพักหนึ่ง จะเจอแบบเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดเกล็ดอะเหมือนเกล็ดงูอะที่มันจะซ้อนกันอะแล้วมันก็เจอกับน้ำใช่ไหมที่ฝนตกนี่ไงตรงนี้ไง แล้วมันก็จะแบบดูแบบเป็นเงาเงา วับวับเหมือนกับ เกล็ดของ พญานาคหรือว่าเกล็ดของงูจริงๆ เห็นไหมเป็นแบบทั้งนั้นเลยอะเหมือนทั้งนั้นเลยอะ แล้วก็เราก็เดินต่อไป ทางไม่ได้โหดไม่ได้ลำบากมากนะ เด็กก็เดินได้ พี่เขาบอกว่าจะมีแบบคนอายุเยอะๆสุดก็90กว่าที่เขาจะเดินขึ้นมา ส่วนตรงนี้เขาจะบอกว่าจะเป็นเหมือนตาพญานาค ซึ่งจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ข้างล่างอ่ะจะลึก 2 เมตรกว่าๆมั้ง พี่เขาบอก แล้วน้ำอันเนี้ยเขาบอกว่าจะไม่เคยแห้งเลย ก็จะมีน้ำอยู่ตลอด เขาจะบอกว่าเหมือนเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของข้างบนนี้ แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆอีก ยังไม่ถึงเศียรพญานาคจุด Highlight ของเราเลยนะเนี่ย
ต่อมาก็จะมีคอมมิวนิสต์เข้ามาก็จะมา จุดที่เราจะไปจะเหมือน
เดี๋ยวจะมาพูดถึงการเตรียมตัวมาเดินที่นี่กันดีกว่าเนาะก็ ฟิตร่างกายมานิดนึง เพราะว่าทางมันเป็นขึ้นเขาอะถ้าเกิดไม่ฟิตร่างกายมันอาจจะแบบเหนื่อยนิดหน่อยตอนที่เราช่วงเดินขึ้นช่วงแรกๆ แต่ว่าไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด เดินมาก็ไม่ได้แบบเหนื่อยมากหรือไม่ได้อะไรมาก แล้วก็เตรียมแบบกระเป๋าเล็กๆไว้ใส่น้ำเนาะ เวลาเราเดินขึ้นข้างบนอะไว้ใส่น้ำกิน ไว้ใส่ อาหารนิดๆหน่อยๆ ข้างบนเขาจะไม่มีอะไรขายเลยนะ เราต้องเตรียมขึ้นไปเอง ระยะเวลาการเดินอ่ะ จริงๆประมาณสัก 4 ชั่วโมง ถึง 5 ชั่วโมง ถ้าเกิดคนไม่เยอะ แต่อันนี้คือเราเดินไป โอ้ เราเริ่มขึ้นตั้งแต่ 7 โมงเช้า ลงมาข้างล่างตอน บ่าย 3 ใช้เวลาเยอะอยู่ ไม่ได้แบบเดินนานเลยนะ คือรอคิวเพื่อที่จะไปแบบชมจุด Highlight แต่ละจุดนานมาก เพราะว่าคนเยอะมากต้องจับบัตรคิว ใช่ แล้วก็ ในกระเป๋าก็ เตรียมน้ำแล้วเนาะ เตรียมน้ำแล้วทีนี้ก็ยาดมยาหม่องอะไรที่เราจำเป็นยาประจำตัวที่เราจำเป็นของเราอ่ะ ของใช้ส่วนตัวเราเราก็พกเอาไว้เผื่อ ส่วนในทริปเราอ่ะ เราก็เตรียมแบบ ไม้เทรลมาด้วย แล้วก็เตรียมเสื้อกันฝน ขาดไม่ได้เลย เสื้อกันฝน แล้วก็ข้างบนเขามีห้องน้ำให้เข้านะ แต่ว่าห้ามใช้ทิชชู่ ห้ามใช้แบบ กระดาษเปียกอะไรเงี้ย ห้ามใช้เพราะว่าเขาไม่มีเจ้าหน้าที่เก็บลงไปข้างล่าง ก็เลยห้ามใช้ แต่ว่ามีห้องน้ำให้เข้าอยู่เป็นจุดๆ แล้วก็ตอนนี้เราก็ มาถึงที่เศียรพญานาคแล้ว นี่เป็นจุด Highlight เลย ตรงเนี้ยต้องเข้าคิวมาชมเศียรพญานาคประมาณชั่วโมงกว่า
ก้าวเดินมาเลยลูก
ชั่วโมงกว่าเลยนะ นานมากถ้าเกิดเรามาวันธรรมดา
เดินเดินมาที่อาป๋าเลย
น่าจะไวกว่านี้เยอะ เพราะว่าเราเดินกันไว
เดินที่ไม้อ่ะเดินไปเลย
เดินแป๊บเดียวอะ แต่ว่ารอคิวนานเฉยๆ รอคิวทั้ง2จุดประมาณ 3 ชั่วโมง ใช่ 3 ชั่วโมงกว่าๆเลยแหละ แล้วก็แบบได้ชม ที่เป็น Highlight จริงๆอะ แค่แป๊บเดียว เพราะว่า คนต่อคิวก็เยอะ ก็ได้แบ่งๆกันถ่ายรูปไปคนละรูป2รูป ก็โอเค ได้อยู่ เหมือนตรงเศียรพญานาคนั้นก็เหมือนจริงนะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกับแบบ รวม พญานาค หัวพญานาค เหมือนเขากำลังมา รวมตัวกันที่นี่ ใช่ แล้วก็พอออกจากเศียรพญานาคเศียรที่อันนี้เศียรที่ 3เราก็เดินต่อไป
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
เราจะไปเศียรพญานาคเศียรที่1 ซึ่งจะอยู่ใกล้กับ ทางออกและ นี่ไง เศียรนี้ก็จะเหมือนแบบ พญานาคเขากำลังหลับอยู่ ตรงนี้ก็ต้องเข้าคิวเหมือนกันนะ เพราะว่าก็เป็นจุด Highlight จุดหนึ่งที่แบบ
ลองนี้ก่อนลูก มาถ่ายวิดีโอแป๊บ
เหมือน เขาบอกว่าถ้ำนาคาจะมีเศียรพญานาคทั้งหมด3เศียร แต่ว่าเราไปได้แค่2เศียร อีกเศียรหนึ่งมันจะต้องเดินออกไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งมัน ไกลไกลกว่านี้ แล้วก็พอดีว่าวันที่เราไปมีฝนตกเยอะ เขากลัวน้ำป่ามันหลาก เขาก็เลยไม่พาไปเศียรพญานาคอีกเศียรหนึ่งกับน้ำตก น้ำตกอ่ะ สวยเหมือนกัน เห็นในรูปก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ไป เราก็ไปแค่จุด Highlight ที่มันเป็นทางสามารถที่จะเดินไปได้ เห็นไหม การเตรียมตัวมา ที่นี่ นอกจากจะแบบ เตรียมพกอุปกรณ์ต่างๆมาแล้ว ชุดเชิ้ตรองเท้าก็ต้องพร้อม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสภาพอากาศเป็นยังไง วันที่เราไปฝนมันตกไง วันถัดไปเราก็ มาเที่ยวที่นึงคือวัดภูทอก ชื่อเต็มๆเขาคือวัดเจติยาคีรีวิหาร เขาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อีกของจังหวัดบึงกาฬ เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เราเลือกที่จะมา คือไม่คิดหรอกว่ามาแล้วแบบ มันจะเจออะไรแบบนี้ รู้แค่ว่าอ๋อ มันเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมที่อยู่บนภูเขา แล้วต้องเดินตามทาง ไม้วนๆไปรอบภูเขา ก็อยากลองมาดูสักครั้งหนึ่งก็เลยมาไม่คิดเลยนะว่าจะเจออะไรขนาดนี้ ทางขึ้นน่ะจะมี7ชั้น จะเป็นบันไดไม้ เกือบทั้งหมดเกือบ 100% เป็นบันไดไม้ จะมีเป็นเหล็กอยู่แค่ <laughs> นิดหน่อย ชั้นที่1ชั้นที่2ยังชิลอยู่ จะเป็น ทางขึ้นแบบก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ ชั้นที่3ก็ยังประมาณหนึ่ง พอชั้นที่4เขาจะมีทางให้เลือก คือไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ไปทางซ้าย 220 เมตร ไปทางขวา 200 เมตร แต่คิดอยู่แล้วว่าทาง ระยะ ใกล้กว่า มันจะต้องชันมากแน่ๆแต่เขาบอกว่า
ไม่ใช่อย่าไปอยู่ที่
ตอนป้ายชี้มา คือทางขวาเขาจะมีวิวให้ดู แล้วคืออยากชอบไง ชอบชมวิวไง ก็เลยเลือกที่จะมาทางขวา โอ้โห จะบอกว่าขาสั่นมาก คือวิวอ่ะมันสวยมากเลยนะ แต่ว่าตอนที่เราเดินไป โอ้โห คือด้วยความที่มันเป็นทางเดินที่มันเป็นแผ่นไม้ บางจุดก็เป็นแผ่นไม้ใหม่ที่เขาเพิ่งเปลี่ยน บางจุดก็เป็นแผ่นไม้เก่าที่แบบ มันดูไม่ค่อยจะมีความแข็งแรงทนทานเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ ฝนตกด้วย มันทำให้ดูแบบพื้นมันลื่น แล้วก็ประกอบกับว่า มันเป็นทางที่ ไต่ระดับเขาไปเรื่อยๆเนาะ แล้วมันก็สูงมาก มันคือมองข้างล่างลงไปอ่ะ มันเป็นเหว โอ้โห ช็อกมาก คือ เนี่ย จุดเนี้ย คือแบบโหดมากนะ ยังคิดอยู่เลยว่า โอ้โห ใครมันจะขึ้นมาวะเนี่ย แล้วขึ้นมาตรงเนี้ย ถ้าเกิดต้องลงทางนี้อีกคือไม่ได้แล้วนะ แล้วคือทางอีกทางนึงทำไมเราไม่เลือกนะ ตอนนั้นเราบอก เห็นแก่ทาง เห็นแก่ ระยะทางมันน้อยไง พาเพื่อนมาแบบ ลำบากเลยอะ แต่ว่าวิวมันสวยนะ มันสวยมากจริง ข้างซ้ายจะเป็นหน้าผา เขาจะเป็นภูเขาหินทรายตรงเนี้ย ส่วนข้างขวาเหว เหวเลย เนี่ย เวลาเดินก็ต้องแบบ เดินย่องย่องไปแบบเนี้ย เพราะว่ามันกลัวมันลื่นไง กลัวแบบทางขวา มันไม่แข็งแรง เราก็เดินแบบชิดซ้ายไป ชิดซ้ายไปเรื่อยๆ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันแบบวัดใจมาก แบบ ทำให้เด็กน้อยของเราต้องเสียน้ำตา เสียน้ำตาไปกับสะพานไม้แห่งนี้ เอาจริงๆยอมรับจริงๆว่าตอนมาก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะ น่ากลัวขนาดนี้ เนี่ยพอเจอทางที่มันเป็นแบบทางปูนทางดินอ่ะ โอ้โห ยิ้มออกเลย อย่างที่บอกว่าที่นี่มี7ชั้น แต่ว่าชั้นที่7อ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น พวก ป่า ทางเดินธรรมชาติแล้วมันไม่ค่อยจะมี เป็นทางไม้แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไร มันจะเป็นแค่จุดชมวิวขึ้นไป เราเดินขึ้นไปชั้นที่7หน่อยนึง แล้วก็ลงมาเพราะว่ามันลื่น ฝนมันตก แล้วส่วนใหญ่มันก็เป็นรากไม้ก็เลยไม่ได้เดินไป แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่7เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นทางอยู่ประมาณเนี้ย แล้วมันก็จะเป็นทางดินหมดแล้ว หมดทางที่เขาทำเป็นหินแล้ว แล้วมันก็จะเป็นทางดิน แล้วมันก็ลื่นมาก ก็เลยไม่เดินต่อ ก็เลยเดินกลับมาตรงชั้นที่6 พอเดินชั้นที่6 ลงมาชั้นที่6อ่ะ แล้วก็เดินวนวนเราวนขวาเนาะ เราก็เดินวนขวาไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็จะเจอ ทางที่มันแบบ ทางที่ตอนแรกที่ชั้นที่4แล้วเราเลือกที่จะมาทางขวา ถ้าเราเลือกมาทางซ้ายนะ โอ้โห จะฟินมากเลย เพราะว่ามันเป็นทางที่มันแบบไม่ได้อันตรายแบบเนี้ย ไม่ได้ดูเหมือนอันตรายแบบเนี้ย มันจะเป็นทางแบบ ทางดินอะเป็นทางดินเลย แต่ว่าทางนี้มันสวยนะ มันเห็นวิว ไกลๆ เป็นเห็นวิวของบึงโขงหลงเลย สำหรับที่นี่นะ เขาน่าจะซ่อมแซมสะพานอยู่เรื่อยๆแหละ เพราะว่าเห็นรอกที่มันสำหรับชักของดึงของส่งของจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน เนี่ยเห็นไหมพอเดินทางนี้นะ จะเห็นแบบหมอก เป็นระยะระยะเลยอะแบบสวยมาก ตรงนั้นจะเป็นภูทอกน้อย จะต้องเดินไปจากชั้นที่5แต่อันนี้เรามาชั้นที่6ก็เลยไม่ได้เดินไปตรงนั้น เราดีนะที่เราเลือกไปถึงตั้งแต่ตอนเช้า ไปถึงตั้งแต่ประมาณ8โมง ตอนเดินขึ้นอ่ะ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดคนเยอะด้วยแล้วต้องเดินแบบบันไดชันๆแบบนั้นด้วยโห น่าจะแบบ น่าจะไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นทางเดินแล้วก็จะมีส่วนที่ ปฏิบัติธรรมของนักท่องเที่ยวเขา แล้วก็ของพระที่นั่น ตรงชั้น6เสร็จแล้วเราก็เดินวน วนมาเรื่อยๆจน เดินกลับลงมาถึงข้างล่างเพื่อนๆดีใจกันใหญ่เลยเพราะว่าตอนเดินไปขาขึ้นนะเสียน้ำตากันไปด้วย หลอกเพื่อนมาเหนื่อย เอาละออกจากภูทอก เดี๋ยวเราจะไปหินสามวาฬกัน สำหรับหินสามวาฬนะคะ ก็จะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬก็อยู่ภายในเขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิงห์ และป่าดง สีชมพูอีกทีหนึ่งก็ ทาง เราจะต้อง เช่ารถขึ้นไปคันละ500 บาทนั่งได้10คน แต่ของเรานี่คือเราไปกัน5คนเราก็เลยไปแค่นั้นไม่ได้ไปจอยกับนักท่องเที่ยวคนอื่นก็คืออยากไปเลยสำหรับทางขึ้นภูสิงห์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มก้อนหินเป็นรูปทรงต่างๆ เป็นหน้าผาเป็นถ้ำอะไรแบบ ตลอดระยะทาง จุดแรกที่น้องเขาจะพาไปก็จะเป็นลานพระพุทธรูป เขาก็จะพามา นักท่องเที่ยวมาไหว้พระก่อน แล้วก็ออกจากลานพระพุทธรูปก็จะ นั่งรถต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหม จังหวัดเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเป็นแบบ ของพญานาคจริงๆนะ แบบเหมือน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบประตูภูสิงห์ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราจะมาแวะกัน แล้วก็ ก่อนจะไปที่หินสามวาฬ Highlight ของเราของสถานที่นี้นะ เราก็จะมาที่จุดชมวิวกันก่อน สำหรับจุดชมวิวก็จะ มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ในระยะไกลเลย มองไปเห็นประเทศลาวเลย เพราะว่าบึงกาฬเขาก็อยู่ ริมชายฝั่งของแม่น้ำโขงเนาะ สำหรับตรงนี้นะก็จะมี ข้อเตือนให้นักท่องเที่ยวนิดนึงก็คือ หินเขาอะก็จะแบบมีความลื่นเนาะเขาจะมีเส้นสีเหลืองเส้นปะสีเหลืองไว้ คือนักท่องเที่ยวไม่ควรที่จะเดินเลยออกไปจากเส้นสีเหลือง เพราะว่ามันจะอันตราย เราอาจจะตกลงไปข้างล่างได้ เราเดินเข้าไปแค่ระยะที่เขากำหนดไว้ก็พอ เพราะว่ามันเป็นระยะที่ปลอดภัยแล้ว ก็ถ้าไปกับเด็กเล็กๆก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่ามันอันตรายจริงๆ ต่อไปเราจะเดินไปที่จุด Highlight ของเราแล้วจะเป็นหินสามวาฬ หินสามวาฬก็จะเป็นหินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับปลาวาฬ ก็จะมี3ก้อน คือวาฬพ่อ วาฬแม่ แล้วก็วาฬลูก แต่ว่าหิน ที่เขาจะให้เราเดินเข้าไปชมได้ก็จะเป็นวาฬพ่อกับวาฬแม่
ตัวนี้ก็
ส่วนวาฬลูกอ่ะจะเป็นหินก้อนเล็กๆ เขาไม่ได้เปิดให้เข้าไปได้ เพราะว่า ตัวลักษณะของหินอ่ะเขาจะเป็นแบบ หลังตรงสันตรงข้างบนอ่ะเขาจะไม่เรียบเหมือนกับวาฬแม่กับวาฬพ่อ นักท่องเที่ยวเดินไปอาจจะมีความอันตรายได้เขาก็เลยไม่ได้เปิดให้เดินไปเที่ยวให้เดินไปถ่ายรูปแต่ว่าก็ ดูจาก วาฬพ่อหรือวาฬแม่ก็สามารถที่จะมองเห็นหินก้อนเล็กอันนี้ได้ สำหรับ การไปท่องเที่ยวหินสามวาฬก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้ทั้งปี ช่วงเราไปนี่ช่วงหน้าฝนเนี่ยถ่ายจากวาฬแม่เนาะ จะเห็นแบบโอ้หินก้อนใหญ่มากที่นี่จริงๆที่เนี่ยเขามีโดรนบินด้วยนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจที่อยากจะได้ภาพมุมสูงของโดรนอ่ะก็สามารถติดต่อเขาได้เขาจะมีเรทราคาอยู่ต้องสอบถามกับตอนที่เราไปเช่ารถข้างล่าง ตอนที่จ่ายค่าธรรมเนียมข้างล่าง แต่วันที่เราไปอ่ะเขาไม่บินโดรนเพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ดี วันนั้นเพราะว่ามันมีเมฆด้วยแล้วก็เหมือนช่วงนั้นจะพายุเข้าด้วยเขาก็เลยไม่ได้บินโดรน ยังพูดไม่จบเมื่อกี้จะบอกว่าหินสามวาฬอะมาเที่ยวได้ทั้งปี จริงๆอะถ้ามาช่วงเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าตอนเย็นก่อนพระอาทิตย์จะตก คือมาชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกอะจะสวยมาก เพราะว่าถ้าเป็นเหมือนแบบหน้าฝนอย่างนี้ด้วยเนาะถ้าเรามาช่วงเช้าอะเราอาจจะมีโอกาสเห็นทะเลหมอกไงสวย สวยจริงๆอยากจะมาตรงนี้ช่วงเช้าแต่ ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เลยเอ๊ะมาช่วงไหนก็ได้ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นประตูภูสิงห์ ก็ คนที่เราเช่ารถอะเขาก็จะมาจอดให้เราถ่ายภาพ ของหินสองก้อนที่หันหน้ามาชนกันคล้ายๆกับ เป็นประตูที่จะเข้ามาสู่หินสามวาฬ ต่อไปตรงนี้เขาจะพาเราไปจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของอุทยานนะ จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งบนภูสิงห์บึงกาฬนี้นะคะสำหรับสร้างร้อยบ่ออ่ะก็จะ ความหมายของเขาก็จะคือเหมือนเป็นบ่อน้ำหลายๆบ่อทั้งบ่อเล็กบ่อใหญ่มารวมกันอารมณ์ประมาณเหมือน 3,000 โบกอ่ะ สำหรับตรงนี้ก็ จะมองดูเหมือนแบบอ่างจากุซซี่ที่มีน้ำอยู่ข้างในเห็นไหมบ่อใหญ่ๆเราก็สามารถมาชมวิวทิวทัศน์ของจังหวัดบึงกาฬจากที่นี่ได้ เอาละเหมือนพายุจะเข้าอ่ะลมพัดแรงอ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันก่อนดีกว่าเนาะ งั้นก็ขอปิด จบทริปนี้ด้วยภาพสร้างร้อยบ่อกันนะคะเพื่อนๆฝากชมคลิปด้วยนะ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่น่าสนใจอีกที่นึงก็เท่าที่ไปมาก็ เป็นจังหวัดที่ จะต้องได้กลับไปซ้ำอีกแน่ๆเพราะว่ายังมีอีกหลายที่เลยที่อยากไป โอเคค่ะ บ๊ายบาย